นะครับ เทียน บรรยากาศนะครับ ก็รอนะครับ รอครับ เดี๋ยวมันมาจะมาเบิ่ง ครับเบิ่ง นี่ครับทุกคนเรามาถึง ไอ้ก็เอิ้นหยังว่าอ่าวไทยบ่
ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
ปากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ปากแม่น้ำเลย
ส่วนไผมากกับบ่มาครับ ครับมาเบิ่งพวกหมานซ้ำไหนนะครับ ฮ่าพี่ท็อปเฮ็ดหยังก็ได้ใหญ่แล้วนะครับ
งานผมว่าพี่น้อง
เบิ่งผลงานครับ
เอาเหยาะไอ้แงะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง เรามาแต่เช้าเป็นจังใด
น้ำแข็งหายไปไหนหมด
เอาน้ำแข็งละลายเบิดแล้วครับ เอาปลากระพงครับ มีดุกมีกระพง นี่ไง หลายแต้มเลยนะครับ หลายแต้มอ่ะเราก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ต้องจวดต่อ
เอาให้ปลาเน่าถัง
ย่านปลาเนา น้ำแข็งบ่มี หรือย่านมันสูญพันธุ์
ฮะ อะไรนะ โอ้ เยอะอยู่ระวัง
แล้ว
ยิงกูไปยิงปลาดุกไปยิงกระพง
ต่อครับลุยต่อ <laughs> เต็มแล้วครับพี่น้องใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะเต็มแล้ว มันนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเราก็มานะครับไม่ได้ไปเล่นน้ำในสาดน้ำเรามาหาปลานะครับเพื่อจะไป ฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกคน บรรยากาศก็ร้อนนะครับช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่15เมษายน2568ครับ ก็ได้มากับพี่ท็อปแล้วก็ พี่ๆนะครับ นักดำน้ำ ดำน้ำหาปลานะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ดูว่าจะหมานซ้ำไหนพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> ขึ้นมานะครับนี่ครับปลา เฮ็ดหยังก็ได้ใหญ่แล้วนะครับ กับพี่ ปอครับ ครับฝีมือนะครับวันนี้โอ้โหได้หลายแต้มหนึ่งปลากระพงนะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15ตัวนะครับพี่ ก็เอาเรือขึ้นไปบนรถของพี่ท็อปแล้วนะครับนี่นะครับ
เอ๊ะมันหมานอาชีพมันค่อยได้
เป็นจังไหนนะครับโอ้โหนะครับนี่ครับ ฝีมือนะครับนี่นายพรานของเรานะครับนี่พี่ท็อป
ครับ ไอตัวนั้นตกมาไหม ตัวนั้นอะหรือมันผ่าน มันผ่านปืน
<laughs> มันผ่าน
มันได้กดหรอ
นะครับนี่ครับหลายแต้มเลยนะครับ
ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ20แล้วก็ปลาดุกนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ โอ้ยหมานครับ ครับ เมนูอะไรดีครับพี่น้องนี่สดๆนะครับจากทะเล ปลากระพง